สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Bright and Mom Story ค่ะสำหรับ EP นี้ค่ะ แม่ฝนและน้องไบรท์นะคะ จะพาทุกคนมาเที่ยวกันที่สวนสนุกที่ชื่อว่า GIGA Park ค่ะ ตั้งอยู่ที่โลตัสบางนาชั้น 2 นะคะ ซึ่งจะมีเครื่องเล่นทั้งหมด 2 โซนด้วยกันค่ะ โซนที่ 1 นะคะก็คือโซนที่ชื่อว่า Power Playground ค่ะ และโซนที่ 2 ชื่อว่า Giga Teen ค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะ แม่ฝนพาน้องไบรท์นะคะ ไปเล่นที่โซนที่ชื่อว่า Power Playground ก่อนนะคะ เพราะว่าโซนนี้เนี่ยเหมาะสำหรับเด็กที่มีอายุ 3-10 ปีค่ะ แล้วก็ราคาค่าเข้านะคะ อยู่ที่ 180 บาทต่อคนนั่นเอง สามารถที่จะเล่นได้ทั้งหมด 90 นาทีค่ะ โดยที่การเล่นนะคะจะแบ่งออกเป็นรอบๆค่ะ เราจะดูตามยางรัดข้อมือเป็นสีๆนะคะ ถ้าเกิดเราเข้าไปนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรานะคะจะตามไปดูกันค่ะว่าน้องไบรท์กับน้องเรนนี่เพื่อนสนิทของน้องไบรท์วันนี้ที่มาเล่นด้วยกันนะคะ เด็กๆเขาไปเล่นอะไรกันบ้าง และเครื่องเล่นมีอะไรบ้างค่ะ และน่าจะสนุกแค่ไหน เดี๋ยวเราตามไปดูกันค่ะ เอาละค่ะ และสำหรับโซน Power Playground นะคะ ทุกคนก็ได้ดูน้องไบรท์และน้องเรนนี่เล่นกันไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะว่ามีเครื่องเล่นอะไรบ้างสำหรับคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวแม่ฝนจะพาน้องไบรท์กับน้องเรนนี่นะคะ มาเล่นกันอีกโซนหนึ่งเนาะที่ชื่อว่ากิกะทีนนั่นเองนะคะ ไว้โอกาสหน้านะคะ แม่ฝนเนี่ยจะตามมาถ่ายที่กิกะทีนะคะ และเอามาฝากแม่ๆแล้วก็เพื่อนๆนะคะ ในช่องของ Bright and Mom Story กันต่อนะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูเด็กๆซิให้เด็กๆเป็นคนปิดคลิปแล้วกันค่ะ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกค่ะ มากับเรนนี่เพื่อนรักใช่ไหม
ใช่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แม่หนูด้วยนะคะ
โอเคค่ะ อย่าลืมนะคะไว้มากับเรนนี่ใหม่นะ
โอเค บ๊ายบาย